อย่างไร นะฮะดังนั้น แน่นอน การจะยกเลิก นะถ้า ผลของคำสั่งศาลออกมาอย่างไรเนี่ยนะ ก็จะมีผลต่อเรื่องของหลักการว่าเอ๊ะตกลงแล้วในกรมธรรม์เนี่ยโดยหลักทั่วไปแล้วมันสามารถยกเลิกได้ นะครับและก็หลักสากลของกรมธรรม์ที่มีการใช้ทั่วโลกก็สามารถที่จะยกเลิกกรมธรรม์ได้ดังนั้นการที่คปภ.ออกมานะครับบอกว่ายกเลิกไม่ได้ เพราะจะผลอาจจะมีผลกระทบต่อประชาชน ดังนั้นเราก็จะมาดูเทียบเคียงนะครับว่าต่างประเทศนั้นเขามีเรื่องของการยกเลิกประกันภัยอย่างไรบ้างมีประเด็นข้อกฎหมายมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าในระหว่างที่ศาลปกครองกลางกำลังพิจารณาอรรถคดีอยู่นั้น ได้มีความเคลื่อนไหว เพื่อออกชุดความคิด ให้เกิดความเข้าใจผิดว่าการบอกเลิก กรมธรรม์ประกันภัยเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพื่อแก้วิกฤตปัญหาการขาด การขายประกันโควิดเจอจ่ายจบ นะครับที่เกินตัว ของบริษัทประกันภัยและหากมีการยกเลิกคำสั่งนายทะเบียนที่สามสิบแปดจริง ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ทำให้บริษัทประกันภัยนั้นสามารถ บอกเลิกกรมธรรม์ประเภท เจอจ่ายจบได้โดยมีการหยิบ ชุดความคิด ที่มีการอ้างแนวปฏิบัติในประเทศต่างๆเพียงบางส่วนมาใช้เป็นข้อมูลเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แต่เป็นการจงใจใช้ข้อมูลที่หยิบออกมา เฉพาะบางส่วนทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือนำไปสู่การแปลความผิดแปลความที่ผิดเพี้ยนหรือไม่ นะครับเรื่องนี้น่าสนใจเช่นเดียวกันนะฮะเรามาติดตามดูท่านผู้ฟัง หลักการสากลนะครับกำหนดบทบาทหน้าที่ของ เอ่อเครื่องมือชี้วัด พดุงความเป็นธรรม ก็คือเรื่องของกติกา ไอ ซี พี เอส นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหลัก หรือเรียกว่า หลักสากล นะครับหลักทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัย นะครับโดยให้หน่วยงานที่กำกับดูแลทั่วโลกต้องปฏิบัติตาม โดยทางด้านของ หลักสากลนะครับได้กำหนดเจตนารมณ์อำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของหน่วยงานกำกับดูแลด้านประกันภัย นะครับในข้อ หนึ่งจุดสอง ว่า เจตนารมณ์ของการกำกับดูแล จะต้องคุ้มครองสิทธิผู้เอาประกันภัย ผดุงไว้ซึ่งความเป็นธรรมความปลอดภัยและความมั่นคงของตลาดประกันภัย และนอกจากนี้นะครับในข้อสิบนะครับได้ระบุว่า นะครับให้หน่วยงานกำกับดูแล ดำเนินมาตรการกำกับบริษัทประกันภัยที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือมาตรการกำกับดูแลอย่างทันท่วงที หากการดำเนินการของบริษัทประกันภัยเหล่านั้น อาจเป็นความเสี่ยงต่อผู้เอาประกันภัยหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อเสถียรภาพทางการเงินหรือกระทบต่อเป้าหมายของการกำกับดูแล ก็จะต้องมีการเข้าไปนะครับ ควบคุมอย่างทันท่วงที การยกเลิกกรมธรรม์ นะครับในต่างประเทศเราไปที่ต่างประเทศกันครับบริษัทประกันภัยจะบอกเลิกได้ต้องมีกฎหมายระบุไว้ชัดเจน โดยทั่วไปนะครับในกรณีที่มีการที่กรมธรรม์มีการระบุเงื่อนไข ของการยกเลิกกรมธรรม์ บริษัทสามารถทำได้ ต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้เอาประกันภัยทราบ พร้อมทั้งเหตุผลที่ชัดเจน เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ หรือ หกสิบ วันซึ่งขึ้นกับแต่ละประเทศหรือ แต่ละประเภทกรมธรรม์ประกันภัย ในบางประเทศเช่นอเมริกา นะครับที่รัฐฟลอริดาหรือประเทศสโลวาเกียนะครับมีกฎหมายกำหนดเงื่อนไขว่า จะต้องมีการแจ้ง ระยะเวลาไม่น้อยกว่าหรือภายใน หกสิบ วันหลังจากที่กรมธรรม์มีผลบังคับใช้ บริษัทสามารถบอกเลิกกรมธรรม์ได้แต่ต้องแจ้งให้ผู้เอาประกันภัยทราบเป็นลายลักษณ์อักษรและภายหลังจาก หกสิบ วันที่กรมธรรม์ประกันภัยมีผลใช้บังคับบริษัทจะไม่สามารถขอยกเลิกกรมธรรม์ได้เว้นแต่นะครับเป็นเรื่องของ กรณีที่ผู้เอาประกันภัยนั้นไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดได้ นะและนอกจากนี้ เป็นกรณีที่เกิดจากความเสียหายจากภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติเช่นพายุเฮอริเคนบริษัทไม่สามารถหยิบยกมาเป็นเหตุผลในการบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยได้ นะ การบอกเลิกสัญญาประกันภัยด้วยเงื่อนไขทั่วไป แต่ต้องเป็นกรณีที่ผู้เอาประกันภัยนั้น มีส่วนผิด อ่าคือการบอกเลิกนะฮะท่านผู้ฟังบอกเลิกได้นะครับภายใต้เงื่อนไขทั่วไปมันจะมีเงื่อนไขทั่วไปกับเงื่อนไขเฉพาะ นะฮะ ในกรณีของการบอกเลิกเงื่อนไขทั่วไป นะครับ แต่ ต้องเป็นกรณีที่ผู้เอาประกันนั้นมีส่วนผิดด้วย นะเช่น ประเทศบัลแกเรีย ประเทศฟินแลนด์ เยอรมัน นะครับก็มีลักษณะที่นะครับ อย่างเดียวกันก็คือว่าบริษัทผู้รับประกันภัยมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ หากผู้ถือกรมธรรม์ไม่ชำระประกันภัย นะครับผู้เอาประกันภัยก็สามารถบอกเลิกสัญญาได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า <coughs> ภายในหนึ่งเดือนหลังจากทราบถึงการที่ผู้ถือกรมธรรม์ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามสัญญา แต่ต้องเกิดก่อนเหตุแห่งการเอาประกันภัยเว้นแต่การไม่ปฏิบัติตามสัญญานั้น มิได้เกิดจากการจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง นะ และนอกจากนี้ การบอกเลิกสัญญากรมธรรม์ด้วย สาเหตุอื่นๆนอกเหนือจากการกระทำของผู้เอาประกันภัย นะเรื่องนี้ก็น่าสนใจ ฝรั่งเศสเองนะท่านผู้ฟัง การบอกเลิกสัญญา นะครับกำหนดว่าในกรณีที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ระหว่างสัญญา บริษัทประกันภัย นะครับมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาหรือเสนอเบี้ยประกันภัยใหม่ได้ หากมีการแจ้งสถานการณ์ใหม่นั้น ในเวลาสิ้นสุดสัญญาหรือต่ออายุสัญญาซึ่งบริษัทประกันภัยอาจไม่สามารถทำสัญญาหรือพิจารณากำหนดเบี้ยประกันภัยที่สูงขึ้นก็ได้ อย่างไรก็ตาม บริษัทประกันภัยไม่อาจกล่าวอ้างเรื่องความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นได้ อีกต่อไป เมื่อบริษัทได้แสดงความยินยอมให้มีการรับประกันภัย โดยเฉพาะเมื่อบริษัทได้รับเบี้ยประกันภัยอย่างต่อเนื่องหรือได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแล้วสำหรับความเสียหาย ไม่ว่าจะได้รับแจ้งความเสี่ยงดังกล่าวด้วยวิธีการใดก็ตาม จะเห็นได้ว่าแม้จะมีการเปิดช่องให้บริษัทสามารถบอกเลิกได้ ในกรณีที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่กฎหมายก็ต้องระบุชัดเจนและกำหนดเงื่อนไขบริษัทนั้นต้องปฏิบัติและไม่ได้เปิดให้บอกเลิก แบบเหมาเข่งเอาแบบง่ายๆเลยนะท่านผู้ฟัง นะดังนั้นแน่นอน ทุกอย่างมันมีเงื่อนไขทุกอย่างมันมีข้อกฎหมายกำหนด อีกหนึ่งประเทศนะที่น่าสนใจคือที่อเมริกาที่รัฐฟลอริดา อนุญาตให้บริษัทประกันภัยสามารถบอกเลิกกรมธรรม์ภัยได้บางส่วนหรือทั้งหมด ของ พอร์ตการรับประกันภัย โดยต้องได้รับการอนุมัติแผนการบอกเลิกกรมธรรม์จากหน่วยงานกำกับดูแลก่อนและสามารถกระทำได้เฉพาะในกรณีเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสาธารณะหรือของผู้เอาประกันภัยเท่านั้น โดยหน่วยงานกำกับดูแลจะพิจารณาจากฐานะการเงินความเพียงพอของการทำประกันภัยต่อบริษัทเป็นสำคัญ จะเห็นได้ว่าแม้ จะมีกรณีที่บริษัทนั้นบอกเลิกสัญญากับผู้เอาประกันภัยหลายรายพร้อมกันได้ก็ตามแต่จะต้องเป็นกรณีที่หน่วยงานกำกับดูแลต้องอนุมัติก่อน และทำได้เฉพาะกรณีปกป้องประโยชน์สาธารณะหรือผู้เอาประกันภัยเท่านั้น ชัดเจนนะฮะของอเมริกาของ เอ่อทางด้านของฝรั่งเศสซึ่งเป็นต้นตำรับของการเวลาการศึกษากฎหมายหรือเปรียบเทียบ ก็จะนำสี่ประเทศหลักๆนะครับอย่างเช่นในระบบ common law นะ common law ก็จะมีของอเมริกากับของอังกฤษ civil law นะครับประมวล ประเทศใช้ระบบกฎหมายแบบ ประมวลกฎหมายนั้น ก็จะอ้างฝรั่งเศสกับเยอรมันเป็นต้นแบบในการเปรียบเทียบ ดังนั้น แน่นอน เมื่อการยกเลิกสัญญาแล้วมันมีเงื่อนไขที่การกำกับดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อ ผู้เอาประกัน บอกเลิกได้แต่ท่านผู้ฟังครับต้องได้รับการอนุมัติ จากหน่วยงานที่กำกับดูแลก่อน และจะทำได้เฉพาะกรณีปกป้องผลประโยชน์สาธารณะหรือผู้เอาประกันภัยเท่านั้น ดังนั้น แน่นอนเรื่องนี้หลังจากที่มีการเสนอข่าวว่าโอ้ยกเลิกได้ประเทศอื่นก็ยกเลิกได้ยกเลิกได้การยกเลิกได้มันมีข้อกฎหมายกำหนดคุณจะบอกว่ายกเลิกได้ยกเลิกได้แต่ภายใต้สถานการณ์ของการบอกยกเลิกได้มันมีเงื่อนไขของกฎหมายกำกับดูแลอยู่ ดังนั้นจะเคลมที่ด้วยชุดความคิดที่พยายามกล่อมให้กับทางด้านของผู้ รับประกันผู้เอาประกันและก็ประชาชนบอกว่าเอ้ยเขายกเลิกได้ยกเลิกได้แต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ฟังครับ แนวคำพิพากษาหรือแม้แต่ประเทศที่เป็นหลักๆนะฮะยังต้องผ่านกระบวนการ กำกับดูแลหรือตรวจสอบจากหน่วยงานซึ่งมีหน้าที่ในการกำกับดูแลเรื่องของการบอกเลิกกรมธรรม์ นะบอกเลิกสัญญากับผู้เอาประกันดังนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะบริษัทนั้นจะเลิกเอาแบบตามอำเภอใจนะครับโอ้โหตอนที่มีกำไร โอ้นะฮะช่วงแรกๆที่เราติดเชื้อน้อยบริษัทประกันภัยนะครับกำไรอื้อ นะเป็นร้อยล้าน นะฮะเป็นพันล้าน แต่พอตัวเองเจอปัญหาเรื่องของเดลต้ากับโอไมครอนเข้าไปครับถึงก็ร้องจ้า ขอยกเลิก นะครับบอกเลิกสัญญาดังนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆ แต่ทีนี้ท่านผู้ฟัง ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเรื่องของกรณีที่มีการศึกษาเทียบเคียงว่า ไอ้หลักการที่บอกว่า เอ้ยหลักสากลนะครับเรื่องของประกันภัยสากลทั่วโลกเขาบอกเลิกกันได้นะ ใช่ครับ ไม่เถียงว่าบอกเลิกแต่ว่าภายใต้การบอกเลิกนั้นมันต้องมีการกำกับดูแล นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้ฟังว่า ชุดความคิดที่ยิงออกมาหรือผ่านกับประชาชนทั้งหลายที่ยังไม่สามารถที่จะ นะ <coughs> ขอไปฮะ รู้เท่าทันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการบอกเลิกกรมธรรม์นั้น นะครับก็จะเอออหอหมกตาม ทั้งนี้ทั้งมวลนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของคปภ.นะครับที่นำเสนอบทความดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองประชาชนผู้ทำประกันภัยกรณีเรื่องของโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อ บริษัทประกันภัยนั้นอาสาที่จะรับ นะครับการประกันภัยแล้วอย่างไรก็ตามนะครับหน่วยงานที่ดูแลนั้นก็ต้องทำให้บริษัทนั้น ทำเจ๊ง <laughs> แต่เจ๊งประกันอย่างอื่นประกันรถประกันบ้านประกันชีวิตก็
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา